ครับวันนี้มาแล้วครับโอ้ยผมเพิ่งเห็น ครับสำหรับแฟนบอลทั่วไปที่มาแล้วนะครับรับเชิญรับอาหารรับอาหารได้เลยนะครับที่ซุ้มอาหารด้านทิศเหนือนะครับหรือฝั่งขวามือของเวทีนะครับ บริการฟรีครับยกเว้นเครื่องดื่มนะครับฟรีไม่ได้ครับเครื่องดื่มครับฟรีไม่ได้ครับจะมี ประเภทสัตว์หลายอย่างครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ บริ ต้องบอกว่าจับจองได้เลยนะครับ ครับก็นำเรียนมายังแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับสำหรับแฟนบอลทั่วไปนะครับ สามารถรับอาหารได้นะครับที่ ซุ้มนะครับที่จัดบริเวณ ประตูนะครับทางเข้า ฝั่งทางทิศเหนือนะครับของสนามหนองบัวพิชญนะครับหนองสโมสร หนองบัวพิชญ เอฟซีครับ ท่านที่เดินทางเดินเข้ามาแล้วนะครับก็
มากับผู้ใด
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ว่าท่าน
มา
ได้จองไว้ณโต๊ะโต๊ะไหนนะครับ
เออ กลับ กลับมื้อนี้เนาะ อ่าอ่า
ตอนนี้ทาง รถแห่ก็กำลังเคลื่อนเข้ามานะครับ
คนเทียมบ่ได้เว้าให้พ่อฟังติ
ก็คงจะรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ
<laughs> ลามาอยู่นี่
เพื่อที่จะ
เป็นเออมาเป็นอาจารย์อยู่นี่
รอทีมงานนะครับ แล้วก็นักเตะของสโมสรนะครับ
เออ
เรียนเชิญนะครับแฟนบอลโอ้วันนี้
อ่า
มากหน้าหลายตาครับวันนี้จองมาแล้วโอ้โหโต๊ะดูดูโต๊ะด้วยนะครับ ว่าโต๊ะอยู่ตรงไหนนะครับแอบโดดเดียว โดดเดียวเอ้ยมาดูเพื่อนนะครับแอบแฟนบอลจากฝั่งฝั่งไหนไม่รู้นะครับเนี่ยรู้สึกฝั่งซ้าย แหมขอบคุณมากนะครับวันนี้แฟนบอลโดดเดี่ยวเพียบเลย ท่านที่ไม่ที่ที่ไม่อยากนั่งโต๊ะนะครับ สามารถขึ้นบนอัฒจันทร์ได้เลยนะครับ ครับเราสามารถนะครับขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์นะครับ มองลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ในส่วนของ ครับ อีกสักหน่อยนะครับอีกสักครู่นะครับ ก็จะมีเกมให้ทุกท่านได้เล่นแล้วก็มีของรางวัลให้กับทุกท่านด้วยนะครับ จาก สโมสรหนองบัวพิชญ เอฟซีนะครับ มีรางวัลเป็นนะครับของที่ระลึกนะครับ จากสโมสรนะครับ ตอนนี้ก็รอแขกผู้เกียรติอีกสักครู่หนึ่งนะครับ แฟนบอลนะครับแฟนบอลทั่วไปเรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่ ฝั่ง ด้านขวาของ เวทีนะครับสำหรับอาหารครับเลือกได้เลยนะครับ ตะวันจงไว้ได้เลย ตอนนี้พญาไก่ชนน้อยนะครับพญาไก่ชนน้อยก็กำลัง